โอ้โหโอ้โห เอ้าลงทำไมล่ะลูก
เอาเอาเอาลงแล้วแม่โค
เต้นเต้นเต้นใส่เพลงสิ
เปิดแอร์บ่ร้อนบ่
บ่ฮ้อนดอกเย็นอยู่
คันร้อนเดี๋ยวเปิดแอร์ให้ บัดเจ้าสมุทรมันเต้นมันดีดอยู่จั่งซี้ล่ะ
เจ้าสมุนเต้นแล้วนี่ปูเจ้าสมุนเต้นใส่เพลงแล้วน่ะ
ยามเว็นบ่ได้ไปไสมาเล่นอยู่นี่พอดีเล่นเป็นหมู่กัน เอาไปเล่นกับภูผาแหมลูก
อ่ะพี่ปูปั่นสิพี่ปูปั่นสิลูก ปั่นจักรยานนะถอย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 มาหายายก่อนถอยมาหายายก่อนเอาปั่นสองข้างเอาเหยียบเท้าเหยียบ
อันเกิดก่อนกันนั่นสองเดือนจั่งใดมาใหญ่ลื่นกันคักแท้ หือ
อ่ะ
ภูผากินข้าวดีเนาะ
โอ้ยมีแต่ตะสูงคือกันล่ะนี่ก็ได้กินแต่ละเจ้าจะคำนั้นที่หอดบ่กิน
ติ เดี๋ยวนี้บ่เดะ เจ้าสมุทรบ่นั่นเลยกินแต่นม นมมื้อละสองแพ็กสามแพ็ก
อืมหนักนม
กินนอนคาบหนึ่งเนี่ยกินเทื่อละสามกล่องพู้นเดะแม่ยามวันน่ะ
แม่มมันก็กินข้าวแต่เจ้าสมุทรอ่ะลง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  ไปขี่แมคโครไป
โคโค โอ้โคนั่น เออโคอยู่นั่น
หนูจะปั่นจักรยานเหรอลูกอ่ะคุณยายเอาขึ้น
อ่ะอ่ะ ให้เขาขึ้นเขาขึ้นได้อยู่แม่
ขึ้นเองเอาขึ้นดูดูดูเจ้าสมุทรจะขึ้น
ขึ้นได้แต่ว่าแฮ่งขาบ่นั่น
เอาขึ้นขึ้น
ขึ้นเป็นแต่ว่าขาอั่น อั่นถีบบ่ถึงแหม
เอาขึ้นขึ้นขึ้นงานเจ้าสมุทรขึ้นได้แล้วเออพี่ปูขี่แมคโครไปขี่คนละคันโอเคโอเค
มันมันคันน้อยสุดแล้วเดะแม่นี่
เออ ปั่นปั่นปั่นโอเคโอเคเออเจ้าสมุทรจะปั่นได้นะ ปั่นย้อนหลังกันนะ
<laughs> เหี้ยน แนวเหี้ยน มึดตะกึดคักคัก เอ้ย เบิ่งพู้นน่ะ อันจั่งใดผู้ใหญ่ไปหาขี่คันน้อยหั้นเนี่ย
เสียงอะไรเอ้า
ปิ๊ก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 
มีกระดิ่งตัวเนี่ยโอ้โหมีกระดิ่งด้วย
โอ้ยโอ้ยอย่าแรงหลายลูกพี่
มีกระดิ่งด้วยโอ้โหโอ้โหมีกระดิ่งด้วยครับ หมุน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 อ้าว
ยายบ่ได้ไปไสยายก็พาภูผามาเล่นกับเจ้าสมุทรนี่ล่ะ
ได้รับเลี้ยงเด็กแล้วบัดเนี้ย ได้รับเลี้ยงเด็กแล้ว
ปล่อยออกหมดแล้วแม่นบ่ควาย
ไปเอาแล้วไปไล่มาเลี้ยงแล้ว
เอ้ยสำบาย
ถอยถอยถอยเดินหน้าเดินหน้ามาลูกเดินหน้ามา เจ้าสมุนจะปั่นจักรยาน
บ่ได้ไปส่องเบิ่งอั่นเรือนจักเที่ยเฮ็ดแล้วฮอดไสแล้วบุนี่ บ่ได้ขี่เข้าไป
เขาก้อนเดี๋ยวเขากำลังฉาบหนังหลังคาผัดเหล็กไว้ให้ท่านให้เลี้ยวท่านให้มุ้ง เขาขึ้นโค้งหลังคาไว้
แล้วไวอยู่เดะเนาะ
เออ เฮ็ดงานเร็ว
หัวก็ยกไป ได้ดีคักหนูว่า
ก็แล้วดอกมันสิต้อนหลังครัวเบิ่งครัวมันเป็นว่าที่แรกครัวมันสิโล่งบัดนี้เฮาว่าเอาครัวปิดแล้วก็ใส่อันฝ้าใส่โครงมันซึมนี่มันมัน
อืม อย่าเฮ็ดครัวโล่งเด้อ เห็นอยู่นี่บ่นั่นฝนมา
นั่นล่ะเออ
ฝนลมมาลำบากงามซื่อซื่อ
แม่เลยว่าบ่เอาครัวโล่งดอกว่าซั่น
อั่นเด็กน้อยมาเล่นนำกันมันก็บ่เล่นนำกันเนาะ มันเล่นไผเล่นมัน <laughs>
เอากระโดดเอาเต้นเอาลูกบอลมาเตะดิเตะมาให้ยายมา
เอาเตะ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 เอ้ย
ตึ้มตึ้มโอ้โหโอ้โหเอาโยนไปเจ้าสมุทรพี่ภูก็ลงรถตัวเนาะ เจ้าสมุทรเล่นเอาพี่ภูเล่นรถนี่ เอาโยนให้ยายเลยโยนให้ยายเลย ตึ้มโอ้ยอย่ารับนะเจ้าสมุทรรับเจ้าสมุทรรับ
อะไรบ่ได้ว่าเอ้ย
ตึ้มโอ้ เก่งมากเก่งมากเอาพี่ภูก็ลงมาดิพี่ภูจะเล่นพี่ภูลงมา
เอาลงมาผู้พาเล่นกับเจ้าสมุทรลงลงมาเอ้ย
เอาลงมาอ้าโยนแม่แม่แล้วอ้าโยนโยนอ่ะรับรับเจ้าสมุทรโยนให้พี่ภูโยนให้พี่ภู
รับรับเอาให้ผู้ผาแล้วให้ผู้ผาให้ผู้ผาให้ผู้ผาแล้ว
วันทูทีวันทูทีอ่ะรับรับโยนโยนโยน
เอาเอาวันทูที่โอ้ เจ้าสมุทรได้อันอัน บ่ได้หาได้สิบหยังเจ้าสมุทรได้แต่เครียด
อ่ะโยนโยนให้พี่ภูเร็วตึ้มอ่ะพี่ภูรับรับตึ้มอ่ะโยน
อะโยนโยน เออ
อ่ะโยนโยนโยนเจ้าสมุทรเร็วเตะเออ
เอออะ บ่ได้หยังสอนกอไก่ได้บ่พอหาโตเซาเรียน มันมักไปนา มันลูกทงลูกทาเจ้าสมุทรอ่ะเอาหยังมาอีกโอ้กินนมกินนมเอาให้ยายแกะ เออเออกินนมด้วยเออแกะแกะ
กินด้วยมั้ง กินด้วยกันกินด้วยกัน กินด้วยกันกินด้วยกันครับ เอาป้าผูกแขนลง
เออยายยายผูกแขนให้
ผูกแขนให้อ่ะ
ยายผูกแขนให้ กินน้ำกันกินน้ำกันลูกเออนั่นแหละนางกิน เอ้ยมาต่างกันค่ะแค่สองเดือนนะ บ่เต็มสองสามผู้นี้ยี่สิบสี่พฤษภาผู้นั้นนั่นสิบเก้าโอ้มันก็สิสองแล้วเนาะบ่จักมือ
อ่ามือ
เออ มันก็ต่างกันโพด เรียกเรียกพี่หนูสิ เรียกพี่หนูสิ
เรียกพี่หนูพี่พี่ภูเรียกพี่หนูที่นั่นอันไหนพี่หนูไม่เรียก
เรียกพี่หนูสิ
เรียกพี่หนูสิ
โอ้ยกูมานายลูกอันนี้แท้ หนูเออเออหนูล่ะมันจังเป็นหมู่กัน
พี่หนูพี่หนู
อันพี่โจ้นะมันคือเอิญ
โอ้ยลิงน้อยลิงน้อย ลิงน้อยลิงน้อย
บอกผู้ผามาเล่นกับเจ้าสมุทรทุกวันเด้อบอกเอานอนกับนอนนอนอูบ่หรือนอนบ่
นอนอูนอนเรียนนอนอู
ติ
ยังหมดแรงแต่ยังไปเอานอนหลับแบบเอาไปจมนมกินนอน อยู่ได้เบิดคืนอยู่กับจมนมแล้ว
อืม
นอนที่แรกก็ต้องเอานอนอู เอาหมวก
คิดยากคักปีหน้าไปอั่นโรงเรียนเฮ็ดจั่งใดเอาซั้นดอก
เอาครูบาใส่หมวกไหม
ผาผาโอ้ภูผาโอ้ใส่หมวกโอ้เก่งจังเลย
เก่งจังเลยเก่งจังเลยเอาใส่หมวกให้
เอ้ ยเก่งเก่งตบมือให้ตัวเองหน่อย
เก่งมากเก่งมาก
เออเล่นกันดีตัวล่ะ ไปโรงเรียนอย่าตีกันเด้อ อย่าให้ได้ข่าวว่าตีกันเด้อไปโรงเรียนน่ะ
อืมเอารับรับรับเอารับรับรับแบบดึงโอ้ มาโยนมายายมา ตุ้มเจ้าสมุนรับเจ้าสมุนรับตุ้มเก่งมากเก่งมากอ้าวให้หนู
เออเก่งจังเลย เอ้ย
เอาไม่บัวไม่บัวกินน้อยกินน้อย ตกอยู่ตกอยู่อย่าร้องนะอย่าร้องนะ
<laughs> นมนมยายเขาเอานม เปิดรถแม่ให้กินรถมันมีอีกห่ออยู่ดอก
เฮียนใช้เฮียนนี่เดี๋ยวเปิดไว้อะ
โอ้แต่ว่าอีหลีเทตัวเจ้าสมุทรเทตัวแม่
ตะเดี๋ยว ตะเดี๋ยวก็เดี๋ยวเข้าเข้าเดี๋ยวมันเท
แมนอยู่เจ้าสมุทรเป็น
สวัสดีครับก่อน
อื้อมาเก่งแท้
อร่อยไหม ได้สมุดเอาไหม
พอดีล่ะเจ้าสมุทรเป็นคนเลี้ยงงัวให้ภูผาเป็นคนมาซื้อเด้อ
เอาอันเดียวอันเดียวอย่าเอาเยอะเยอะ
ถือคักถือแนงัวก็ได้
ถ้าถือนี่ยังว่า
ครับเออกินเลยกินเลยครับขอบคุณครับอ๋อกินกิน
ปวด ปวดโค้โค้บอกเคนเอาอีกไหมเจ้าสมุนอีกไหมลูกเอามาเอากับยายมา
หนูว่าแม่ยังขายได้ดีอยู่เด้
ได้ดีอย่างแต่ว่าฝูงหนึ่งเนาะสูเก่าหมื่นกับวันซ้อน แต่ว่ามันนั่นว่าใครแน่ว่าเพิ่นเอาไปเลี้ยงล่ะบ่เหลือตัวมันปานใด
คิดเห็นสมัยเจ้าของซื้อมาตัวละสี่ห้าหมื่น
อืมตัวที่หาแม่สาวซ้ำ เอาขี่ม้าที่ลูกลูกขี่ม้าที่ ไอ้ขึ้นขึ้นขี่ม้า อ้าวไปแล้วเจ้าสมุนไปแล้ว
นั่นละอัน นั่นละอันพันแปดอ่ะ
อืม
ให้ยังไม่
ให้เอามา
น้องเจ้าสมุทรอย่าเข้าไปนะลูกมันสิเอ็นนั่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 นตัวตัวโยนของสั่นตัว
ไปดูมัน ตู้เดี๋ยวบางยายเอายกออกมาให้หมดนี่ ไปตู้ก่อนไม่ได้พูดตู้
บอนอยากให้เอาออกมาเพราะว่ามันมันสิเหยียบตีนกันนะเอาออกมาเล่นโลด แต่ว่าอย่าให้เด็กน้อยใกล้กันเพราะมันเหยียบตีนแตกเลยแหละ
มันเดินมันเดินจาก มามาทางนี้มาทางนี้
เจ้าสมุทรถอยถอยลูกให้ย้ายออกมาถอยถอยถอย
มาขี่ม้านี่มาขี่ม้านี่มาขี่ม้าพี่ภูไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดหยิบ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 มา อะไร โอ้ไม่เอาหรอกตัวนั้นมันเล่นไม่ได้มาขี่ตัวนี้มาขี่ตัวนี้
แมวแมวบ่เอาบ่เอาหนูออกมาลูก
ขี่ตัวนี้มาขี่ตัวนี้มาขี่ตัวนี้เยอะๆไม่เอาไม่เอาแมวไม่เอาแมวไม่เอาแมวมันเป็นมันจะได้ขี่นานๆใช่ไหม
พี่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 เอาเอาเอาจักรยานพี่ลูก
อายุ
บัดนี้น่ะดีแม่นั่นน่ะห้วยมันก็ใครก็เจ้าซื้อเลขตัวบัดนี้มิดซีรี
อายุเยกเออเขาขายยุ่งไหนล่ะเมื่อกี้ ที่บ้านนั่นเฟอร์นิเจอร์
แม่น
อายุเยกเออ
พันแปดต่อได้พันห้าน่ะ
อืม เขาคือ
ไม้สักทอง
โยกเยกเออเออเออ โยกเยก
อาเจ้าสมุทรขี่แล้วลงให้ภูผาขี่นำเด้อลูก
โยกเยกเอ้ย
เอาเอาภูผามั่งแมคโครละ <laughs>
มันไม่หมุนเหมือนล้อรถหมูหรอกลูกล้อไม่โครไม่หมุน
เล่นคือกันล่ะ
อ่ะอาจารย์สมุทรจะหมุนเหรอ
น่าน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 เห็นเห็นเห็นผู้หนึ่งมากมันก็สิมากน้ำกันตัวบัดนี้
โยกเยกอ่ะหมุนลูกหมุน
เออโยกเยกเอ้ยโยกเยกเอ้ย
โยกอ่ะโยกเยกพี่ภูโยกเยกโยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอ
จะแม่นง่ายคักเนาะภูผาไปไสก็บ่แอวบ่ให้
หมาหัวงอเอาไปตลาดนัดหมู่บ้านเนี่ยสิไปเล่นเด้งดึงกับอันมาหมุนอันขึ้นแล้วก็เอากลัวกลัวพะนะ
<laughs>
เป็นได้น้อยเดียวเลยจอด
โอ้ยย้านเป็นอยู่ติมันมีแนวย้านอยู่ติ
ตาขาวที่ตัวนี้
น้องอย่าไปใกล้เด้อลูกอย่าไปใกล้เออ
หมุนขี่จักรยานหมุนขี่จักรยานไปขี่คนละคันขี่คนละคันลูก
โอ้ยโยกเยกเอ้ยเฮ้ยมันเว้าเอาได้คักละตอนนั้น
เอ้ยน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอ
จะสมุนมาหาแม่มาเร็ว
หัวงอกะลอยคอโยกเยกโยกเยกหมุนเลย
มาพี่มาพี่มา เออให้ให้ผู้ผ่านนางโยกเยกก่อน
เอาลงมาพี่ภูมาขี่จักรยานพี่ภูมาขี่จักรยานเปลี่ยนกันสลับกันลูกสลับกันเอาลงมาลงมา
เออมาง่ายมาเก่งแท้
โอเคโอเค โอเคโอเคไปไปเอาพี่แก้สมุดขึ้น
เอ้
เอาพี่ภูปั่นจักรยานโยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆ
ย มาบอกได้คักแท้ลูก หนมหนมหนม
มาแม่หนูเอาให้นะแม่หนูแกะให้โยกเยก
มาแม่แกะให้
โยกเยกเอ้ยเอ้าลงแล้วเหรอ
<laughs>
เหนื่อยแล้วเหรอลูกเอาพี่ภูขึ้นไหม
อ่ะเปลี่ยนกันเล่นเปลี่ยนกันเล่นเปลี่ยนกันเล่น
พี่ภูขึ้นไหมเอาพี่ภูขึ้นพี่ภูขึ้น
เออขึ้นขึ้นเออจัดแจง
เอาพี่ภูขึ้นพี่ภูขึ้น
จัดแจงแท้ดอก
อ่ะอ่ะ เปลี่ยนกันเปลี่ยนกันสลับกันเอ้า
เออเก่งเก่งเก่งเปลี่ยนกันเล่น
เห็นกระดิ่งเอ้าเห็นกระดิ่งเอ้า
เอาบ่เอานมบ่เอานมบ่
โยกเดี๋ยวเธอไปอีกเดินหน้ามาอีกหนูเดินหน้ามา ลงไปไหนอ่ะ
ลงลง เอามั่งโซฟาเราได้บัดนี้เอาหมอนลงเราได้บัดเนี่ย
ขี่จักรยานไหม เอาก็เงินเจ้าสมุทร ไหนช้างอยู่ไหนลูก
ช่างช่าง
มีช้างด้วยเหรอไหน โอ้โหมีช้างด้วยช้างสองตัวเลยนี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง ช้าง ครับ สองตัวครับช้างมีตาด้วยตาหนึ่งตาช้าง เอาหยิบกระดิ่งที่
ลูก ลูกไทยกับลูกลาว
ช้างใหญ่ไหนลูกช้างใหญ่อยู่ไหน
เออ อันนี้แม่แม่สร้างนะสื่อไซกับสร้างนะสร้างเฮ็ดให้เจ้าสมมุติว่า
โอ้ ช้างให้เหรอลูกโอ้ช้างเอาใส่ให้โอ้
อืม
ช้างเอาใส่ให้ช้างเอาให้
อืมช้างให้ อืม
นั่ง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 ตรงนี้นั่งตรงนี้อ่า
ให้ อาจารย์สมุนบ๊ายบาย เอฟ จี ก่อนบ๊ายบาย เอฟ จี ก่อนจุบจุบก่อน
เอาบายบายยังไง
บ๊ายบาย เอฟ จี ก่อนเร็วบ๊ายบาย เอฟ จี ก่อน
เอาบายบายอย่างภูผาเอาภูผาบายบายก่อนภูผาบาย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 
เดี๋ยวไปเล่น อ่ะอ่ะพี่ภูผาบ๊ายบายบ๊ายบายอ่ะจุบจุบก่อนจุบจุบก่อน
ภูผาบายบา ยอ่ะจุ๊บก่อนจุ๊บด้วยจุ๊บด้วยจุ๊บด้วย
จุบจุบด้วยโอ้ยเบิ้งภูผาเห็นแล้วอาจารย์สมุทรจุบจุบเจ้าสมุทรจุบจุบ
อาจารย์จุ๊บด้วยโอ
อ๋อจุบจุบเอ้
เก่งจังเลย
อบ๊ายบาย
เก่งจังเล
ไปแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ้าสมุทรนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
ย
เดี๋ยวไปเล่นกับพี่ภูผาก่อนครับ
ไม่เอาลูกไม่เอามาทางนี้มาทางนี้